ดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าปากซอยของ ถนนพหลโยธินสามสิบสี่นะครับ พหลโยธินสามสิบสี่อันนี้แยกสองนะ แยกสองก็จะพามาดูด้านนี้เลย อลังการมากเลยครับที่จอดรถของโรงพยาบาลเปาโลนะครับผมนี่ครับ ดูที่จอดรถ สุดยอดมากเลย อืม ที่จอดรถ ค่ะ เวลามีรถเข้าก็จะมีการเลื่อนนะครับเลื่อนสลับขึ้นนะครับเลื่อนแล้วครับนะครับ เลื่อนสลับขึ้นแล้วก็ไล่ลงมา มีที่ว่างก็ ไล่ขึ้นไปทีละคันทีละคัน นวัตกรรมใหม่นะครับเพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับผมนี่ครับดูเลยครับนะครับ โอ้โหนี่ครับรถหรูเลยเวลาจอดเห็นไหมครับ แน่นอนมาก แน่นอนแน่นอน นี่ครับ ปัญหาที่จอดรถจะหมดไปนะครับจะหายไปนี่ครับ ดู อันนี้ก็จะหมุน ที่จอดรถของโรงพยาบาลเปาโลนะครับนี่ครับ หมุนไปอย่างนี้เลยนะครับผม ครับ นะครับ ใช้พื้นที่น้อยมากเลยสามารถจอดได้เยอะมากเลยครับ กี่แถวเดี๋ยวนับดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ ประมาณยี่สิบคันนะครับผม หนึ่งตั้งยี่สิบคัน อืม เยี่ยมมากเลย ครับ จะมีคนใช้บริการเยอะเหมือนกันนะครับผมนะครับ ใช้บริการเยอะ นี่ครับดูด้านโน้นนะครับโอ้โหสวยงาม นี่ครับ โอ้สุดยอดมากเลย เข้าใจคิดนะครับเนี่ย
อ๋อ
<laughs> เข้าใจคิด
ตัวหนึ่งสิบสองล้าน
เท่าไหร่นะ
สิบสองล้าน
สิบสองล้านเลยเฉพาะท่อนเดียวใช่ไหมเฮีย
ท่อนเดียวตัวตัว tower นี่เขาเรียก
โอ้โห
tower
อ๋อขออนุญาตเดี๋ยวนะ
จอดได้สิบ จอดได้สิบหกคัน
สิบสอง จอดได้สิบหกคันนะตั้งหนึ่งเนี่ยสิบหกคัน
อันนี้สิบสอง
จริงๆเหมือนกับยี่สิบด้วยนะนับสิบหกใช่ไหม
สิบหกสิบหก
ตั้งละสิบหกคัน
ตั้งละสิบหกคัน
โอ้โห
สิบสองล้านไอ้นี่น่าจะประมาณอยู่ประมาณที่เจ็ดล้าน
เจ็ดล้านนี่จะเตี้ยหน่อยนะ
สิบสองคัน
สิบสองคันนี้เจ็ดล้าน โอ้แต่ละท่อนแต่ละท่อนลงทุนเยอะเหมือนกันนะฮะนี่หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวตรงนี้
ประมาณแปดตัวแล้วเนาะ
ใช่ไอไอไอนี่ห้าไอนั่นสิบเอ็ด
อ๋อ
สิบหกสิบหกมีมีห้าตัว
แล้วฝั่งนี้จะทำอีกไหมครับเนี่ยกำลังทำใช่ไหมอันเดียวกัน
มาสร้างเป็นตึกสร้างเป็นตึก
อ๋อสร้างเป็นตึก โอ้ไม่ได้มานานแล้วนะนี่เพิ่งเห็นเนี่ย
ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงขออนุญาต
ครับขอบคุณมากครับเฮียเยี่ยมเลย ผมอะไรมันเป็นเด็กก่อสร้างเนี่ยทำโรงพยาบาลเมโยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วนานแล้วก็ไม่ได้เข้ามา <laughs> มาเห็นแล้วทึ่งเลย <laughs> ครับ โอ้สวยงามมากเลยครับนี่ครับดีดีไอเดียดีมากเลยตอนนี้ไอเดียดี ไอเดียดีนี่ครับเนี่ยรถจะออกมาด้านนี้เลยนะครับไอเดียดีนะ สุดยอด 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 สุดยอดนวัตกรรมสุดยอด นะครับ อยู่ที่ ซอยพหลโยธินสามสิบสี่นะครับนี่ครับ เข้ามา หลังโรงพยาบาลเมโยนะครับหลังโรงพยาบาลเมโย ครับ สุดยอดมาก สุดยอด เข้ามาใช้บริการนะครับลองมาใช้บริการกันดู เพิ่งเคยเห็นก็เลยอึ้งเลยครับเนี่ยนานแล้วไม่ได้เข้ามาเป็นนี้ โอ้อลังการเลย อลังการ